สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เอลเซ่
ร้องทุกข์กับบรรจงก็นำเสนอเรื่องราวความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับเรื่องที่ชาวบ้านไม่ได้รับความเป็นธรรมเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาให้มีชาวบ้านอยู่ในซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยสิบแปดเขตสะพานสูงกรุงเทพมหานคร เดือดร้อนบอกว่าหน่วยงานให้ซอยเป็นทางระบายรถปล่อยรถบรรทุกพ่วงขนาดใหญ่วิ่งทั้งวันทั้งคืนทั้งๆที่ถนนในซอยก็คับแคบการจราจรติดขัดเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง แล้วก็ถนนพังบ้านชาวบ้านเนี่ยที่อยู่ริมถนนก็ทรุดมีรอยร้าว เรื่องราวความเดือดร้อนทั้งหลายทั้งปวงฮะวันนี้ส่งคุณเนยณัชนิตลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับ
ร้องทุกข์กับบรรจงวันนี้ค่ะเป็นเรื่องราวที่ชาวบ้านภายในซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยสิบแปดนะคะมีการร้องเรียนผ่านรายการค่ะว่าเขาได้รับความเดือดร้อนกันอย่างหนักกับปัญหาเรื่องของรถขนาดใหญ่สัญจรผ่านภายในซอยตลอดทั้งวันทั้งคืนค่ะใหญ่ขนาดไหนนะคะชาวบ้านบอกว่าบางครั้งเนี่ยเคยเจอสูงสุดยี่สิบสองล้อพ่วงสองตอนค่ะแล้วสัญจรช่องจราจรเล็กๆแบบนี้สองช่องเนี่ยนะคะเขาบอกว่าตอนนี้ถนนเนี่ยเริ่มมีรอยแยกแตกเป็นรอยร้าวบ้านของชาวบ้านริมถนนค่ะตอนนี้เริ่มทรุดตัวนะคะแล้วก็มีรอยแยกแล้วด้วยเขาบอกว่าเดือดร้อนมากๆเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสะท้อนของชาวบ้านในพื้นที่กันหน่อยค่ะ
คือเรื่องนี้นะคะได้รับความเดือดร้อนมาประมาณ สามสี่ ปีแล้วค่ะ แล้วป้าก็เป็นคนที่วิ่งเต้นทุกอย่างคนเดียวโดยเราไม่ได้รู้จักใครเลย สามสี่ ปีเนี่ยป้าทำมาตลอด แล้วป้าก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหตึกแถวเนี้ยมันจะร้าวไหม เพราะว่าเขาเป็นตึกแถวเขากระเทือนยิ่งกว่าเรา เรามองว่าเออบ้านเรายังได้ขนาดนี้ แล้วนี่เราก็คิดว่าเราโชคดีนะ ที่บ้านเราไม่ได้ปลูกกับพื้น เรายกขึ้น ถ้าเราไม่ยกขึ้นนะหนูผนังป้าแยกหมดละ หนูมันวิ่งกันตั้งแต่ตีสี่กว่า แล้วก็ดึกที่สุดก็เกือบสี่ทุ่ม ซึ่งเป็นเวลาที่เราต้องนอนแล้วอะแล้วหนูคิดสิมันสี่สามทุ่มกว่าสี่ทุ่มอะแล้วมันวิ่งเข้ามาแล้วมันหอนอะแล้วเรานอนอยู่ตรงนี้ ตายนะ ตายอย่างเดียว ถ้าเรายังหนุ่มยังสาวเราไม่เป็นไร นี่เราแก่แล้วอะ เราต้องการจะพักผ่อนอย่างสบาย แล้วมันคือเหตุอะไร ที่เราจะต้องมารับอันนี้
กำลังเจอปัญหาเรื่องอะไรกันอยู่
กำลังเจอเรื่องรถใหญ่อะค่ะตั้งแต่หกล้อขึ้นไปสูงสุดที่เห็นก็คือยี่สิบสองล้อรถปูนก็มี เอ่อวิ่งแทบจะตลอดเวลาใช้ระบุเวลาไม่ได้เลย วิ่งมากสุดที่เคยเห็นก็คือประมาณห้าทุ่มเช้าสุดที่เคยเห็นตีห้าครึ่งหกโมงก็วิ่งแล้วค่ะน่าจะตั้งแต่ก่อนโควิดอะค่ะ เคยแจ้งไปทางเขตไปคุยเขาก็แจ้งว่าเขาไม่เห็นถนนเส้นนี้มันอาจจะเป็น สาธารณะแล้วแต่ด้วยเขาเรียกว่าอะไรดี ถนนมันไม่สามารถรองรับรถ ยี่สิบสองล้อวิ่งสวนกันได้ขนาดนั้นนะคะเพราะหมู่บ้านนี้มันก็ เราไม่ใช่หมู่บ้านสี่เลนนะคะเราเป็นแค่เลนเดียวสวนกันไปมาอย่างเงี้ยค่ะมันไม่น่าจะรองรับได้อยู่แล้วด้วย วิญญูชนปกติท่านก็น่าจะทราบกันดีว่ามันไม่ควรเข้ามาวิ่งแบบนี้ อยากฝากรายการบรรจงชงข่าวนะคะให้ช่วยติดตามเรื่อง ประกาศที่ออกมาตั้งแต่ปี หกสามนะคะเกี่ยวกับเรื่องรถใหญ่วิ่งในรามคำแหงหนึ่งหนึ่งแปดค่ะ ให้ช่วยเป็นกระบอกเสียงแทนประชาชนนะคะเพราะว่าตอนนี้ประชาชนก็ร้องกันจนเจ็บคอไปหมดแล้วค่ะยังไงก็ฝากคุณบรรจงด้วยนะคะ
ทีมงานร้องทุกข์กับบรรจงลงพื้นที่สำรวจภายในซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยสิบแปดพบว่าภายในซอยดังกล่าวเป็นถนนสองช่องจราจรซึ่งผิวจราจรเกือบตลอดทั้งซอยเริ่มมีรอยแตกร้าวเป็นทางยาวและในวันนี้ยังคงมีรถบรรทุกขนาดใหญ่สัญจรผ่านเป็นระยะระยะและมักใช้ความเร็วสูงซึ่งเมื่อผ่านลูกระนาดภายในซอยบางคันไม่ได้ชะลอความเร็วส่งผลทำให้มีเสียงดังและพื้นที่ใกล้เคียงเกิดการสั่นสะเทือนเล็กน้อยขณะเดียวกันทีมงานร้องทุกข์กับบรรจงสอบถามไปยังพันตำรวจเอกกิตติเดชภูมิธเนศผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางชันได้รับข้อมูลว่าจากการตรวจสอบในเบื้องต้นทางสน.บางชันยังไม่ได้รับหนังสือจากทางสำนักงานเขตสะพานสูงเรื่องแนวทางการแก้ปัญหารถบรรทุกขนาดใหญ่วิ่งสัญจรภายในซอยพร้อมกับให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าถนนภายในซอยดังกล่าวยังไม่ได้มีข้อบังคับห้ามไม่ให้รถขนาดใหญ่สัญจรผ่านแต่จะกวดขันวินัยจราจรโดยการห้ามเป็นช่วงเวลาคือช่วงเช้ารถขนาดหกล้อขึ้นไปห้ามวิ่งตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงสิบโมงเช้าและช่วงเย็นห้ามวิ่งตั้งแต่เวลาบ่ายสามไปจนถึงเวลาสามทุ่มแต่อย่างไรก็ตามเมื่อมีชาวบ้านร้องเรียนเข้ามาว่ายังคงพบเห็นรถบรรทุกขนาดใหญ่วิ่งสัญจรภายในซอยในช่วงเวลาที่ห้ามเดินรถนั้นทางผู้กำกับจะกำชับไปยังงานจราจรให้มีการกวดขันวินัยทางจราจรให้เข้มงวดมากขึ้นส่วนที่ชาวบ้านอยากให้ออกข้อบังคับห้ามไม่ให้รถบรรทุกขนาดใหญ่สัญจรผ่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้นทางสถานีตำรวจนครบาลบางชันไม่มีอำนาจในการออกข้อบังคับดังกล่าวจำเป็นต้องรอคำสั่งจากหน่วยงานระดับสูงเป็นผู้ออกนโยบายข้อบังคับจึงจะสามารถบังคับใช้ได้ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะทีมงานร้องทุกข์กับบรรจงเราคงต้องขอเป็นกระบอกเสียงสะท้อนความเดือดร้อนของชาวบ้านภายในซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยสิบแปดนะคะไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมไปถึงกรุงเทพมหานครนะคะและขณะเดียวกันเนี่ยทางชาวบ้านภายในซอยเองนะคะก็อยู่ระหว่างรวบรวมรายชื่อของชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนกันทั้งหมดนะคะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการไปยื่นกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมอีกด้วยค่ะข่าว Workpoint ช่วยคนไทยและไขความจริงเกียรติศรีน้อยถ่ายภาพณัชนิตเทียนน้อยรายงาน
อ่ะซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยสิบแปดเนี่ยตรงนั้นก็คือหมู่บ้านพฤกษชาตินะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยไอหมู่บ้านพฤกษชาติเนี่ยคือไม่ได้แบบเป็นพื้นที่ปิดนะก็คือมีถนนที่เข้าแล้วแบบทะลุออกด้านหลังได้ แต่ คาดว่าน่าจะมีการไปก่อสร้างหมู่บ้านนะครับคุณผู้ชมฮะเพราะว่า เดิมเนี่ยโรงเรียนสมัยที่ผมเรียนอยู่ที่นวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าเนี่ยสมัยเรียนม.ปลายนะด้านหลังของโรงเรียนผมเนี่ยมันจะมีทะเลสาบขนาดใหญ่นะฮะซึ่งทะเลสาบที่ว่าเนี่ยสามารถเข้าไปทางซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยสิบแปดได้นะแต่ทีนี้เนี่ย ภาพล่าสุดที่เป็นภาพดาวเทียมนะฮะคุณผู้ชมเห็นไหม พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีการถมดินนะฮะ เดิมเนี่ยเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่มากเลยนะคุณผู้ชมฮะแต่มีการเนี่ยถมทะเลสาบไปเกินครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะ เพราะจะมีการสร้างหมู่บ้านจัดสรรบนพื้นที่ที่มีการถมดินนะฮะ เนี่ยคุณผู้ชมเดิมเนี่ยจุดเนี้ย คุณผู้คุณผู้ชมเห็นไหมรอยดินถมใหม่เนี่ยตรงนี้คือทะเลสาบที่ใหญ่มากนะฮะอยู่ด้านหลังโรงเรียนเก่าผมแล้วก็มันเข้าทางซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยสิบแปดนี่แหละนะครับที่ชาวบ้านเขาเดือดร้อนเมื่อสักครู่ แต่ปัจจุบันเนี่ยมีการถมดินเพื่อเตรียมสร้างหมู่บ้าน เขารอให้ดินเซ็ตตัวก่อนเพราะต้องถมอย่างน้อยปีหนึ่ง และคาดว่าเนี่ยช่วงนี้คงมีการแบบสร้างหมู่บ้านขึ้นมาใหม่อะแล้วต้องใช้เส้นทางเนี่ยในการเข้าออกมันก็เลยมีปัญหานะฮะ นี่นะครับ อ่ะก็ต้องตรวจสอบนะฮะว่าความเดือดร้อนของชาวบ้านนั้น ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะแก้ปัญหาได้อย่างไรได้บ้างนะครับ อย่าลืมนะครับช่องทางในการร้องทุกข์กับบรรจงนะครับส่งรายละเอียดข้อมูลของคุณผู้ชมนะ มาทางกล่องข้อความหรือ inbox เข้าไปที่เพจ Facebook บรรจงชงข่าวนะครับส่งมาทางกล่องข้อความหรือ inbox นะฮะที่เพจ Facebook บรรจงชงข่าวคลายทุกปัญหาไม่เป็นธรรมจำไว้บรรจงช่วยได้นะครับ